นี่นะครับไอ้เหี้ย เดี๋ยวพิมพ์ด่ามันแทนแม่มาไอ้ควย
เฮ้ยแม่
มึงเป็นอะไรเนี่ยฮัลโหล
เฉยอ่ะ
ตอนนี้แม่มึงก็เข้าเหรอไอ้เหี้ยพิมพ์ด่ากูอย่างเดียวเลยเนี่ย กูชวนเปิดไมค์ด่าไม่ด่านะครับดูดูดูไอ้เหี้ยแม่งพิมพ์ด่ากูเนี่ย
เออก็รู้ตัวไม่เข้ารู้ตัวดีแล้วก็แบบ ทีหลังก็ถ้าด่าไม่ได้ก็อย่าหาด่า
เสียระบบนะเว้ย เสียระบบนะเว้ย
เออ มันต้องขอ
เดี๋ยวพิมพ์ด่ามันแทนแม่มาไอ้ควยเสียระบบจัดเลย
SP หาอะไรโอ๊ย
ไอ้เหี้ย
ตลกชิบหาย ไม่ที่ไม่ด่านี่คือมึง
แม่มันเข้าแม่มันเข้าแม่มันเข้า
เอาง่ายๆคือมึงกลัวหรือเปล่า
แม่มันเข้า
เออก็รู้ว่าไม่เข้าแต่มึงคือมึงก็แบบไม่ลดตัว
คุยสวัสดีครับ
ไปเอาพ่อมึง
สวัสดีครับ แหมไอ้เหี้ยเราเข้ามาเราก็แสดงกิริยาไม่มีมารยาทเลยนะ
กองไว้ตรงนั้นแหละขยะ
เอากองกองไว้ตรงนั้นเหี้ยอะไรมึง มึงพูดถึงเรื่องเหี้ยอะไรเนี่ยหึ มึงไหวปะเนี่ยมึงเต็มปะฮัลโหล เงียบทำไมเงียบทำไมพูดดิพูดดิ พูดดิหรอ หรอรู้จักคาวฟิตปะเนี่ยคาวฟิตรู้จักไหมเลิกออนโทรศัพท์ได้ยัง
แอปชั้นต่ำเวลาแปลงเสียงให้แม่มึงโดนเย็ดไอ้เหี้ย
หรอ หืมหรอคะ หรอคะหนู ไอตัวนั่งพิมพ์ขออนุญาตไม่ตอบนะ ไม่ค่อยชอบพวกพิมพ์แชทอะ
มึงกลัวไงไอ้ควายมึงกลัวไงไอ้สัตว์มึงอ่านภาษาไทยไม่ออกเลยไอ้เหี้ย
อ่านภาษาไทยไม่ออกเฉย
ภาษาไทยผมไม่คนเขมรด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ยมึง มาดูพี่มึงโดนนะครับ ใครจะออกตัวมามามึงเปิดไมค์มาใครจะออกตัวแทนพี่มึงมึงเปิดไมค์มา
เออ
เปิดพ่อเปิดแม่มึงอะ
ฮัลโหลใครเปลี่ยนชื่อพี่เดี๋ยวพี่ฆ่าพี่มิวตัวที่หนึ่งอันนี้เล่นยศปะเนี่ย
โอ้ มันเล่นยศตั้งแต่หมดเวลากูแล้ว
อืมฮะ
ตาอ่อนหาพ่อมึงอะ
อะไรอะไรมึงพูดชื่ออะไรมึงอ่ะไอ้ปัญญาอ่อน
เอ้ยไอ้เหี้ยแม่งด่าแต่พ่อมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงมีปมกับพ่อมึงหรือไงวะ
ไม่ไม่ไม่
มึงด่าแต่
พอเขาหลังไอ้ โรเซ่
อ๋อก็คือด่าพ่อไอ้เหี้ยแบบไอ้เหี้ยมึงจะเข้าเหี้ยอะไรตอนนี้วะไอ้สัตว์กูด่าอยู่
อะไรอะไรด่าว่าอะไรอะไรอะไร
บอก
มึงด่าเปล่า
โทรศัพท์กูแพงกว่าคอมมึงอะ
หรอ
เท่าไหร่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 
ไม่ตอบ
ด่าเปล่า
ไม่ตอบ
มึงจะนั่งเงียบทำครัวอะไรเหรอ มึงบอกแพงกว่าเฮียแพงก็นั่งเงียบไปเฮียกูจะหลุดเลย
ไอ้เหี้ยมึงดูตัวมันดิไอ้หน้าหีมานั่งพูดทีละนิดทีละหน่อยแล้วก็เงียบแล้วก็เงียบไอ้สัตว์
มึงด่าปะเนี่ย ด่าเปล่า
ยังไงเนี่ยฮัลโหล
อืมด่าไหม ด่าเปล่า
ปิดพ่อมึงเย็ดกับแม่มึงไงขยะ
หรอ
อ่ะความโดนเส้นเฮียเลยปัญญาอ่อนเฮียพูดได้แค่นี้ไม่พูดกับพ่อนะเด็กดอกอะทำตัวเป็นอะไรกูด่าเปล่าด่าเปล่าด่าเปล่า
กูมีคลิปที่กูเย็ดกับแม่มึงนะไอ้สัตว์อยากได้น้องเปล่าน้องชายน้องสาวดีหืมตอบหน่อย
เออ บ้ายศอะ อะไร
หันตูดมาดิ
แต่ตัวจริงนะ
ครับพี่
เสียวอะ
เอกูไม่เอานะอีเหี้ยเหมือนแม่มึงนะ
ฮะไม่เอาไม่เอาเฮียอะไรวะ
อะไร
เอาก็
ไม่ตัดเฮ้ย
อะไรอะไรยัง
อะไรไม่ตัดอะไรอะไรอะไรไม่ตัดเฮ้ย
มึงด่าไม่ตัด
ไม่กูด่าตัวไม่ตัดนะไอ้เหี้ยไอ้กระจอกไอ้สัตว์ไอ้คุยไอ้
ไม่ตัดเฮ้ย ไม่ตัดเฮ้ย
เฮ้ยไม่
เหี้ยดาว
ตัดไม่ตัดไม่ตัดเฮ้ย
เออ
ป่วยด่าเปล่า
ก็จริงมึงจะ
เสียงมันเป็นเหี้ยอะไรวะ
ด่าเปล่าไอ้บอทด่าเปล่า
เดี๋ยว
กูไม่ได้ด่าคน
เฮ้ยเสียงดังหาแม่มึงอ่ะอ๋อไอ้เหี้ยโอ้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยร้อนแล้วร้อนแล้ว
แอกซากศพหมาแต่ให้กูนั่งด่าตลอดไอ้
เฮ้ยซักศพหมาซักศพหมาแล้วไม่ตัด
อ๋อนี่
เดี๋ยวกูมานะแม่เข้าหลังเว้ย
อ๋อไอ้เหี้ย กูรู้แล้ว มานั่งพิมพ์แล้วไอ้สัตว์ไม่มันตัดฟังไม่รู้เรื่องมันเลยนั่งพิมพ์ ไอ้คุยมานั่งหมดเวลากูไอ้เหี้ยดิดกลางหมาไม่กล้าสักตัวไอ้เหี้ยเอ้ย น่าเบื่อจัด พูดที่อะไรพูดที่อะไร
ไม่
หืมเราพูดที่อะไรอ่ะเราไม่เข้าใจอ่ะ หืม <laughs> หมดเวลากูไอ้เหี้ยเอากูถามเนี่ยมึงตอบดิ
Stop Stop
หรอ อีกะลี
เหี้ยอะไร
ทำได้แค่หมดเวลาเหรอครับหืมกะหรี่จ๋า
เออทำไมอ่ะ
กะหรี่กะหรี่
สวยพี่จะถามหนูอย่างหนึ่งเว้ยเองแปลคนชื่อ
<laughs> หมดเวลากูอีกแล้วไอ้เหี้ยดิดกลางหมาไอ้ควยดิดขยะ